ที่ผ่านมา เราอาจเคยเจอกัน หรือไม่เคยพบกัน
ห้านาทีเนี่ย
อ่ะ
หรืออาจเป็นเพราะว่าตอนนั้น เวลาบอก
ป้อนลงไปอีกเลย
ไม่ใส่ใจ เริ่มต้นจากความแตกต่างการเดินทาง
ป้อนลงไปเลย
พร้อมกันเราคงวิ่งไล่ตามกันอยู่บนโลก
เฮ้ย เอาแล้วกินแล้ว
ว้าย นั่นไอ้เสียมานี่หน่อยมานี่
มึกช็อต มึกช็อตมึกช็อตได้มึกช็อตได้เหล็กมา
อะ
มึกช็อต มึกช็อตมึกช็อตเตี้ยมานี่เอามานี่เอามานี่
เอามาตรงนี้ดีวะ
เราทำมึกช็อตกันนะครับ มึกช็อตเลยเอ้ามึกช็อต
น้องน้ำตาลหนูไม่เอา
มึกช็อตมึกช็อต
หนูไม่กิน
ช็อตไหมครับช็อตไหมครับช็อตไหมครับขนาดนี้ ตัวเหล็กหลังดีเลย อีกมือนึงถือกล้องอีกมือนึงตกฮะ กำหัวมัน เออ
อ๋อ
เป็นไงช็อตไหมช็อต อ่ะจิ้มเลยจิ้มเลยเอาหัวทิ่มลงเลย เอาหัวทิ่มลงไปเลย ทิ่มลงไปเลย อ่า
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้ง
อือหือ
ผ่านมา ตั้งแต่
ตัวเล็กมันนิ่มนะ
อืม
แจ๋วไหมอร่อยไหม
อืม
อร่อยมาก
เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
รสชาติเป็นไงมาฮะ สุดจริงน้ำจิ้มเด็ดมาก
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คน
<laughs> อร่อยไหม เออ เป็นไงบ้าง โอเคนะ